ไอ้คันนาน่ะลูก
ระวังบนคันนา
ไฟฟ้า หมู่นั้นไม่เอาอ้าวอ้าวพร้อม ไหนหมู่หนึ่งว่าง
เราจับเวลากี่นาที
หมู่หนึ่งว่าง
เอาสักกี่นาทีห้าเนาะ
อ่าหมดเวลาในการ
หมดเวลาในการ
วิ่งทีละคนอ้าว
การ
อ่า
ปรึกษา
ปรึกษากัน
อ่าต่อไป
กระป๋องหนึ่งสองสามหนึ่งสองกับสามวางแยกกันดูนายกระป๋องสองกับสามวางแยกกันดู
เขาให้ฐานละกี่นาทีเราให้เวลาห้านาทีไหมหรือมากไป
สามนาทีไหมคะ
เอาสักสามไปเพราะว่าห้าห้าถ้าเผื่อห้า
ให้เวลาในการ วิ่งลำเลียงน้ำสามนาที เริ่ม
ไป
วิ่งไงบ้านวิ่งอ่ะ
กระป๋องไว้ตรงนี้
เฮ้ย วิ่งไป
มาแล้วคนอื่นทำอะไรห้ามมาอยู่ในร่มไปไปช่วยเพื่อน
ทางไม่แบ่งทางให้เพื่อนเลย
ไปรับกันมาต่อเถอะลูก รับกันมาเห็นทหารเขาแจกเองนั่นไม่แหละเขาแจกเองของบริจาคไม่ได้น่ะ
ใครไม่มีส่วนร่วมโดนตัดคะแนน
เขาต่อต่อกันเห็นไหมลูก
ตัวเองจับกระป๋องของหมู่ตัวเองหนึ่งคนจับกระป๋องของหมู่ตัวเองหนึ่งคน นู่นล่ะนู่นล่ะมาแล้ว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 
กูวะผมอยู่ในโลก
ไหนไหนไหนกระป๋อง
คนมาวาง
นี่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 
เอากระป๋องเด้อเดี๋ยวหมูขโมยนะเออเดี๋ยวขโมยน้ำเด้อ
โอ้ย
วิ่งบุญว่านาน
เดียวนี่
วิ่งแมวเลย
ทำไมไม่ส่งกันจะครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่ง
โยนไปเลย
ลงเลยโยนไป
เจ็บตี
เฮ้ยที่ยืนอยู่หมู่ไหนหาคะแนนนี้
โอ้โหมึงโยนมันก็ล่วงเม็ดมา
โยนไปเลยเฮ้ยอ้วนใช่เวลาบีบ
หนึ่งนาทีสามสิบวินาที
บีบกันแล้ว
เออตอนตอนนั้นเปล่าๆเลยโยนไปเลย
เฮ้ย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 
โอ้ยมันกระดอกกระเดียเนาะ
มันจะบอกแล้ว
มันก็เกินไป
เก่ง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 
เก่งไหน
เก่งนี่
ฟองน้ำหักคะแนนด้วยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าใครเอาน้ำใส่กระเป๋ากางเกงมาฟาวนะ
ใส่ได้ใส่มาโหลดลูก
หนึ่งนาที
แล้วหนึ่งนาทีสุดท้ายมั้งเฮ้ยวิ่งไปเลย
เวียนเวียนไป
เอ้ยวิ่งตกน้ำเมื่อกี้
เดี๋ยวถ้าใครได้ถ้าใครเพได้น้อยที่สุดแล้วตอนกลางคืนมี
เฮ้ยมาอีกหน่อยเข้าเลยเว้ย เร็วเร็ว
อ่า
ต้องชนะ อืออือ
ใส่หนักนะมัน
โอ้หนามันดำ
ส่งไม่หมดนะ
เนี่ยยังยัง
แล้วใครวิ่งค่ะ
แม่